ยูหูว่ารูปหล่อมีอะไรช่วยไหม
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลย
แล้วรถเป็นอะไรอะ
รถเป็น LawaBux
LawaBux ร้านรับบริการเติม Robux ระบบ VIP Server rate 7เลยทีเดียว เท่านั้นยังไม่พอยังรับบริการกด game pass rate 10 นะ ได้แก่ Blox Fruits King Legacy Anime Fighter Simulator All Star Anime Punching และ Shindo Life อย่าลืมมาใช้บริการด้วยล่ะ โคตรแจ๋ว โคตรดีมาเลย โอเคครับผมขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็อยู่ผมเรสนั่นเอง และก็ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาสอนวิธีการหาเจ้าสิ่งสิ่งนี้นั่นเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมมองว่าผมเนี่ยเคยสอนไปบ่อยแล้วแต่แบบก็ยังมีคนคอมเมนต์ถามมาอีกนะ ผมก็ไม่เข้าใจนะคือเมื่อเกือบปีที่แล้วปะโอ้นานไปสงสัยอาจจะเป็นเพราะมันนานหรือเปล่าคนเลยขอให้ผมสอนใหม่ก็คือผมเนี่ยเคยสอนวิธีการหาเจ้าประตูมิติตัวนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังมีคนเนี่ยคอมเมนต์มาถามว่าพี่ครับสอนวิธีการหาเจ้าประตูมิติอันนี้หน่อยเพราะว่าผมเนี่ยต้องเติมอย่างเดียวนะประมาณนี้นี่ก็ถ้าเติมเนี่ยราคา250 Robux จะได้8ประตูนั่นเองนะทุกคนจะเป็นประมาณนั้นซึ่งผมก็มีทั้งหมด48ประตูแหละแต่ว่าถ้าหาฟรีเนี่ยหาได้ทั้งหมดแค่4ประตูหรือ2ประตูเนี่ยผมลืมแล้วเหมือนกัน
Okay.
แต่ว่าไม่เป็นไรถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยหาได้4ประตูใช่หาได้4ประตูหาแบบฟรีๆได้คือได้4ประตูเลยนั่นเองนะโอเคทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการหามันนะครับผมก็ผมมีอันหนึ่งที่ผมสร้างไว้ให้ดูนะทุกคน เผื่อคนไหนอยากจะแคปรูปเก็บไว้นะก็จะเป็นประมาณนี้นะ ผมจะสอน tutorial เกี่ยวกับเจ้าประตูนี้นิดหน่อยสมมุติว่ามันเป็นสีแดงเหมือนกันเนี่ยมันจะ warp ไปหาสีแดง ประมาณนี้ถ้าเกิดเป็นสีเหลืองเหมือนกันเนี่ยก็จะ warp ไปหาสีเหลือง แต่อันนี้มันไม่เหมือนกันนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเป็นสีเหลืองเหมือนกันแปะตรงนี้ก็แปะตรงนี้ด้วยนี่เรียบร้อยประมาณนี้นะทุกคนต่อไปนะครับผมก็วิธีการไปเนี่ยจะมีวิธีนะก็คือถ้าเกิดเราเข้าไปในถ้ำเนี่ยจะมีประมาณนี้ทุกคนนี่ เป็นสีเหลืองชมพูน้ำเงินดำเป็นสีเขียวเทาเขียวขาวชมพูนะซึ่งวิธีการไปเนี่ยขั้นแรกเราต้องหาด่านให้ได้ก่อนนะทุกคนด่านเนี่ยจะเป็นด่านเป็นแร่คริสตัลนะซึ่งในเซิร์ฟผมเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันมีด่านนั้นอยู่แล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการสร้างพื้นไว้เหยียบก่อนทุกคน นี่สร้างพื้นไว้เหยียบก่อน
Okay.
แล้วเราเนี่ยก็ต้องเอาปืนใหญ่ติดตัวไปแล้วทุกคน โอเคสิ่งที่ผมจะใส่ไปจะเป็นเก้าอี้ตัวนี้นะทุกคนแล้วก็ใส่เป็นทางด้านของฉมวกสีทองนะทุกคนอันนี้เอาไว้ยึดติดกับกำแพงนะเพราะมันจำเป็นต่อการยึดติดกับกำแพงมากๆแล้วต่อไปเราก็ให้เรารัวปืนใหญ่ไปเลยทุกคน แน่รัวปืนใหญ่ไปเลยรัวปืนใหญ่ไปเลย ประมาณนี้ทุกคนพอได้ประมาณนี้เสร็จปุ๊บก็ให้เราออกเรือไปเลย
Okay.
นี่ทุกคนเนี่ยมันจะมีด่านแร่คริสตัลสีม่วงๆอยู่ตรงนี้นะผมก็เราเนี่ยจะต้องไปตรงด่านแร่สีม่วงตรงแร่ตรงนี้นะทุกคนซึ่งมันก็จริงๆเราไม่ต้องวางปืนใหญ่เยอะแบบผมก็ได้แต่ผมเนี่ยค่อนข้างจะมี งบประมาณเยอะ <laughs> ค่อนข้างจะมีงบประมาณในเกมนี้ค่อนข้างเยอะทุกคนก็เลยทำให้แบบเราสามารถที่จะทำแบบนี้ได้นั่นเองซึ่งก็ตอนนี้ก็ผมไม่ได้ติดอะไรมาดีๆนะครับก็เลยขับไปค่อนข้างที่จะช้าหน่อยนะมันติดพวกกำแพงพวกนี้เราก็เลยต้องปล่อยให้มันสไลด์ไปไม่รู้ว่าด่านมันจะรีหรือเปล่าด้วยเฮ้ยผมรู้สึกว่าไม่ได้ละทำไมมันกระเด็นถอยกลับเรื่อยๆแล้ววะ โอเคมาทุกคนผมปล่อยให้มันไหลนิดหน่อยแล้วกัน เรารอให้เราเข้ามาในด่านนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะเริ่มกิ้งเอานะบางทีอาจจะกิ้งได้อยู่นะไม่มั่นใจเหมือนกัน โอเคกิ้งได้นิดหน่อยโอเคกิ้งได้นิดหน่อย ฮะกิ้งมาตรงนี้แล้วเราก็ปล่อยต่อ โอเคมาทุกคนเดี๋ยวผมต้องกดฉมวกไว้ก่อนนะทุกคนอันหนึ่งเราก็เตรียมนะทุกคน โอเคเดี๋ยวมันจะเข้าด่านแล้วนะ ปึ๊บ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 โอเคอันนี้เราต้องปล่อยสไลด์ให้มันสไลด์เข้าด่านไปนะทุกคน โอเคอุ้ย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 
Okay.
โอเคชนไปเลยนะอันนี้ก็คือปล่อยชนไปเลยเดี๋ยวผมจะยิงฉมวกติดกับกำแพงไว้นะทุกคนปึ๊บ ฉมวกติดกับกำแพงไว้ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็อันนี้อันสุดท้ายทุกคนปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้ทุกคนพอเราได้ประมาณนี้เสร็จปุ๊บต่อไปเนี่ยก็ให้เราเอาปืนใหญ่เนี่ยยิงใส่พวกแร่พวกเพชรพวกนี้ไปเลยนะทุกคนยิงไปเลยยิงไปให้เยอะที่สุดที่เราจะทำได้นะ เดี๋ยวพอเรายิงไปเยอะเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะวาร์ปเราไปนั่นเองนะนี่ ก็ยิงไปเลย เดี๋ยวก็ยิงไปเลยนะทุกคนเนี่ยผมก็ยิงเรื่อยๆอยู่นะทุกคนปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวพอเวลามันจะวาร์ปเราไปนี่ทุกคนจะเป็นประมาณนี้ทุกคนอันนี้คือมันกำลังวาร์ปผมไปอยู่เลยนะจะเป็นประมาณนี้ ฟืบนี่จะวาร์ปมาที่นี่นะซึ่งพอเราวาร์ปมาที่นี่เนี่ยจำที่ผมพูดได้ไหมทุกคนที่ให้จำสีไว้ถ้าเกิดคนไหนจำสีไม่ได้เนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูได้นะทุกคนตอนแรกอ่ะเผื่อคนไหนเนี่ยที่กินลูกอมวิ่งเร็วมาก็จะวิ่งแล้วก็ทำได้ก่อนที่ผมจะให้ดูนะทุกคนก็มันจะมีทั้งหมด2ฝั่งแล้วจะเป็นทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานั่นเองซึ่งสำหรับด้านซ้ายเนี่ยจะมีให้ไปเก็บแร่1อันส่วนด้านขวาเนี่ยจะมีให้ไปเก็บแร่2อันนะทุกคนโอเคนะผมเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปทางด้านซ้ายก่อนเพราะว่ามันมีแค่อันเดียวแต่ว่าทางมันเนี่ยจะยาวกว่าอันอื่นนั่นเองนะทุกคนก็เดี๋ยวเราก่อนอื่นเลยเราจะเปิดก่อนเลยนะทุกคนปึ๊บมาขั้นแรกก็ต้องเข้าสีเหลืองก่อนนะทุกคนสำหรับฝั่งนี้ผมขออนุญาตเดินเข้าก่อนนะ ฟึบประมาณนี้นะทุกคนต่อไปเนี่ยให้เราไปอันสีชมพูนะทุกคน ชึบเสร็จแล้วเนี่ยพอเรามาสีชมพูเสร็จปุ๊บนะทุกคนนี่เราไปสีน้ำเงินเลย ฟึบ แล้วก็มาตรงสีดำตรงนี้ทุกคนนี่สีดำตรงนี้ ชึบชึบชึบ ปึ๊บนี่เป็นไงมีแร่ให้เก็บอยู่ซึ่งผมไม่มั่นใจนะว่ามันเป็นแบบนี้หรือเปล่าวะทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าคนไหนเนี่ยที่ผมเขียนสีไปแล้วมันผิดอ่ะก็ลองมาดู ตรงระหว่างที่ผมทำก็ได้เพราะว่า ผมใช้ความจำเอานะทุกคนผมไม่มั่นใจว่าผม วางสีให้ถูกให้ดูถูกหรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกัน <laughs> โอเค อ่ะเดี๋ยวเราออกกันดีกว่าก็ออกไปทางสีเหลืองก็คือเรามาทางไหนเราก็ออกทางนั้นนั่นเองทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะเอาแร่ไปใส่ก่อนนะทุกคนอ่ะก็มันจะมีทั้งหมด3แร่ซึ่งก็จะได้ประตูมิติมาอยู่ที่4อันนั่นเองก็คือเคยสอนไปเมื่อนานมาแล้วแต่ก็ยังมีคนเนี่ยที่เขาเนี่ยอยากจะให้สอนทำใหม่นะทุกคนแต่ผมขอบอกไว้ก่อนนะผมว่าไม่สามารถใส่โค้ดได้แล้วถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยเราจะได้มาประมาณ2อันหรือเปล่าผมไม่มั่นใจว่า2อันหรือ4อันนะทุกคนแล้วก็ใส่โค้ดเนี่ยจะได้อย่างละอันนะทุกคนผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันโค้ดเนี่ยมันจะมี2โค้ดได้อย่างละอันแต่ว่าโค้ดเนี่ยหมดอายุทั้ง2อันเรียบร้อยแล้วนะอันนี้ก็เข้าสีเขียว ต่อไปเดี๋ยวผมจะไปต่อฝั่งทางนี้สีขาว ฟึบมาต่อสีขาวเสร็จจะไปต่อทางด้านสีชมพูถ้าผมจำไม่ผิดนะสีชมพูปึ๊บอ่ะประมาณนี้ทุกคนนะผมขอบอกไปนิดหนึ่งนะว่าสำหรับไอ้ตรงถ้ำเนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามันได้2ประตูหรือ4ประตูนะสำหรับคนไหนที่จำได้เนี่ยช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะผมพอดีว่าผมเนี่ยไม่ได้เล่นนานแล้วผมเลยจำไม่ได้นะว่า quest ตรงนี้ได้2ประตูหรือ4ประตูนะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยยังสามารถใช้หาประตูมิติได้อยู่นะทุกคนแต่ว่าโค้ดเนี่ยมันใช้หาประตูมิติไม่ได้แล้วเพราะว่าโค้ดเนี่ยหมดอายุไปแล้วนะทุกคนหมดอายุไปได้สักพักหนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดว่าคนไหนเนี่ยที่มาใส่โค้ดทันในตอนที่ผมแจกเมื่ออดีตนะก็ยินดีด้วยนะครับผมได้ประตูมิติแต่ถ้าคนไหนที่มาใส่โค้ดไม่ทันก็เสียใจนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะก็ยังมีวิธีหาประตูมิติคือแบบนี้อยู่นั่นเองก็ประตูมิติเนี่ยจะเป็นของเติมที่สามารถหาฟรีได้แล้วก็เป็นวิธีที่แบบผมกำลังพาหาอยู่นั่นเองก็ถ้าเกิดว่าคนไหนเนี่ยอยากให้ผมหาสอนหาอะไรอีกเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวสอนอีกหรือว่าอยากให้ผมสร้างอะไรรีวิวอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มานะครับผมหรือว่าอยากให้ผมไปเล่น map อะไรเนี่ยก็ตอนนี้เนี่ยผมก็มีอยากจะไปอัดคลิป Bed War Pet Simulator แล้วก็ Build a Boat หรือว่าอยากจะให้อัดคลิป map อะไรเพิ่มเติมเนี่ยบอกได้นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็สนใจเป็นทางด้านของ Bed War เป็นพิเศษนะคือช่วงนี้เนี่ยแอบไปเล่น Bed War อยู่ก็อาจจะมีแบบน้องๆบางคนเนี่ยเจอผมแล้วนะก็ผมเนี่ยก็ได้ไปเล่นกับน้องๆอยู่นะ ก็มีน้องๆแบกอยู่นะ <laughs> ก็โอเคเลยแต่ว่าผมเนี่ยก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะตอนไปเล่นกับน้องๆก็ค่อนข้างที่จะแบบอ่อนเลยก็คือให้น้องๆแบกอย่างเดียวนะโอเคทุกคนตอนนี้ก็จะเป็นแร่อันสุดท้ายนะถ้าผมเอาไปใส่ตรงนี้เนี่ยก็จะได้เป็นทางด้านของประตูมิติมานั่นเองแต่ว่าผมเนี่ยก็คือผมมีเรียบร้อยแล้วก็เลยถ้าใส่ไปเนี่ยก็จะไม่ได้อะไรนะทุกคน ประมาณนี้ทุกคนพอเราได้เสร็จปุ๊บมันจะมีกล่องผุดขึ้นมาฟื้อประมาณนี้นะครับผมแล้วก็กดเก็บไป ป่านนี้แต่ว่าผมเนี่ยเคยเก็บไปแล้วนั่นเองก็เลยไม่สามารถเก็บได้อีกนะก็ถ้าเกิดว่าใครเก็บไปแล้วเนี่ยจะได้ประตูมิติมาผมจำไม่ได้ว่าได้2หรือได้4นะคนไหนที่จำได้เนี่ยฝากคอมเมนต์หรือว่าน้องๆคนไหนเนี่ยที่กำลังทำอยู่นะฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมว่าได้ประตูมิติทั้งหมดกี่อันนะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วผม see you again แล้วเจอกันนะผมคลิปนี้ลืมพูดไปเลยว่าเสียงคีย์บอร์ดเนี่ยอาจจะดังแต่เสียงไมค์เนี่ยชัดแจ๋วเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปละบาย
Okay.